ครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน FC ทั้งหลายบาทนี้ก็สิได้ปล่อยเลขวันที่ 1 นะครับ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยวันที่1ต่อไปครับเดือน11
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาบาทนี้ครับ
อันนี้รัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เริ่มรัฐบาลไทยเลยค่ะ
รัฐบาลไทยนี่เป็นสูตรหรือเป็นฝันครับ
สูตรครับสูตร
สูตร
เป็นสูตร
บ่ได้เอาความฝันมาใส่ไปเลยแม่นบ่พ่อ
บ่
ครับ สูตรเอาคุณพ่อจำได้บ่เดี๋ยวผมเขียนครับ
แต่ว่าก็เกี่ยวความฝันเพิ่มเข้าไปอยู่
จ้า
อ๋อความฝันพ่อฝันว่าจังไดครับ
เอาก็ได้ค่ะ
ก็ฝันว่าได้จับปีงอก้นนั่นแหละ
อ๋อจับปิงออกก้น
ครับ ครับมันสิเข้าร่วมกันเลยเลขตรงนี้
โอ้ค่ะ
อ๋อครับ
ว่าต่อไป
มันสิ
จับปิง
กับฝันว่าได้จูงงัวเนี่ย
จุงว่าจับปิงออกก้นนี่พ่อตีเป็นเลขเป็นตัวใดครับ
เป็น8228ตัวเน้นมันคันตามที่มันออกมาแล้วมัน28
เอ้า สองมาได้ไสครับพ่อ สองนี่เอามาจากไส
2มันอยู่ในตำรา
อ๋อในตำราฝัน
ในตำราฝัน
ครับ ถ้าเป็นสามตัวเป็นตัวใดครับพ่อ
มันเป็น3ตัวก็เป็น982
เอาเก้ามาได้ไสพ่อ
9นี่ก็เน้นมาจากตำราคือกัน
เก้ามาจากตำรา
ครับ
บ่คือไทบ้านเฮาตีแม่นบ่พ่อ
บ่
แต่แม่นแต่ว่าเฮาตีสิตีเป็น8558เนาะ
ครับ
ก็ตี 5885ละมันได้เทียตี85มันออกถ้า 28
อืม โอ
โอ้
ได้จับ้ทางเพิ่นถูก
จับทางถือ
จำทางเพิ่นถือได้จับทางเพิ่นได้
ครับ
พ่อฝันยามใดมันสิออกแบบนี้
แล้วบัด อืมครับแล้วบัดจูงงัวเนี่ยพ่อ
ครับ จูงว่าก็ แสดงว่าเฮาได้ถือแล้ว
อ๋
โอ
ชื่อถือแล้ว
อค้รับเลขเข้าแล้ว
เลขเขาแล้ว
ครับ
ที่ฝันว่าได้จูงงัว
จูงงัว
เพราะว่าจูงบ่ว่างเลยจูงจักว่าจูงไปไสต้องไปไสจูงอยู่พ่อปานนั้นเลข
อ๋อ
อืม
งัวน่ะ
บัดนี้เลข
บ่แม่นงัวน้อยเด้งัวใหญ่
ครับเลขฝันกับเลขคำนวณนี่เข้ากันพอดีบ่ครับว่า
มันเข้ากันพอดีเลย
อ๋อ
จ้ะ
วันที่หนึ่งนี่วิ่งตัวใดครับคุณพ่อ
วันที่1นี่ก็วิ่ง9 3
วิ่งเก้า วิ่งเก้ากับสามบ่ว่า
วิ่ง9กับ3
เด่นเก้าบ่ว่า
เด่น9ร่อง 3ตัวเน้นก็เน้น93แต่ว่า94ร่องไว้เด้อ
ร่องสาม
เข้าสีร่อง
94ร่องไว้หน่อยนึง
ร่องสามจับคู่แล้วพ่อ
จับกูก็93
สามตัวมีบ่พ่อ
3ตัวก็9เอ้ย693
693
3ตัว693
หางเดียวบ่พ่อสามตัว
3ตัวหางเดียว
จับคู่93 93 แล้ว
เอาเอาตัวร่องลงไว้อีกก็ได้694
694
694เพราะว่าเขียนไว้อยู่นี่มันมีมันได้เขียน694
693แล้วก็694
เอาเลขฝันลงไปนั่ง982ว่าถ้ามันถ้าบ่ออกเล่าหันเป็ดไทย
เก้า 982
เท่านั้นละ
จับคู่สองตัวนี่มีจักหางครับพ่อ
ตัดเด่นเอาเลยตัดเด่นเลยครับอยู่ในหันละอยู่ในหันหมด
อยู่ในนี่บ่ 93 94
82
82นี่บ่พ่อ
ครับ
ซุมพ่อเขียนไว้มีบ่ครับ เดี๋ยวบัดสิว่าบ่คือกันอีก
อืม
โอ้อันนี้กล้อง
โอ้ มันหยังน่ะ
<coughs> โอ้เนี่ยน่ะ
โอ้ได้เราเขียนไว้
ครับ
โอ้
นั่นบ่
ที่ครับที่บันทึกไว้แล้วนี่
พ่อเขียน
โอ
ครับ
้
เบิ่งเอาเด้อ
98รัฐบาลไทยแม่นบ่ครับพ่อน่ะ
รัฐบาลไทย
98 93 94 30 40
อืม
โอ้บันทึกไว้เรียบร้อยนี่กล้องบันทึกตัวนี่
ปัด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 
อืม
กล้องข้อมูลตัวนี้
98 93 94 30 40มีเท่านี้เห็นบ่พ่อ
ครับครับที่เท่านั้น อันนี้ให้เต็มชุดนี่นี่
เลขฝัน
เอาทางนี้ก็มีมันหยังนี่พ่อทางนี้
เอาเตรียมมาค่ะ
อันนี้ที่ผ่านโอ้เลขฝันนั่นล่ะนะ
เอาหมุนมาให้เพิ่นเบิ่งนำพ่อ
ครับตัวนี้เป็นเลขฝันเด้อนี่เด้อ
เออ
เลขฟัน
เลขฝัน
โอ
จับ้สุดเซลาวจับสุดเซ รัฐบาลพร้อม
เลขฟันเลขฟันนี่58 28วิ่ง8บ่พ่อ
ครับ
โอ้ตีไปครบสูตรแล้ว
บ่มีลืม
58 28วิ่ง8
58
โอเคพ่อบาดนี้เอาทางนี้หมุนหมุนทางหลายๆตัวมากพ่อ
28
อันนี้มันผ่านไปแล้ว
28
บ่ทางคนทางนั่นนะครับ
จ้ะ
นี่แหละ เอาพี่น้องเบิ่งให้มันครบ
วิ่ง 8
เบิ่งเอาให้มันครบเด้อ FC ทั้งหลาย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่เห็นอันนี้
มันยังค่อยบ่ได้ ถามกันยาก
ครับ
ครับ
เนี่ยเต็มสูตรแล้วบานนี้
โอ
แม่นบ่พอ
ครับ
้
นี่เอาลงเลยพ่อบัด
ครับ ให้เตรียมสูตรครับ
โอ้ยวันนี้มั่นใจคักว่าพ่อ
คือเก่าเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เต็มเลย
บ่เกินบ่พ่อเกินบ่
บ่ ให้เกิน
เอ้าผู้ลางคนว่าฮอดล้านเปอร์เซ็นต์บ่นี่พ่อ
กระสร้างเพิ่น
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์มันกระเทินแล้วมันเป็นคนกระเทินแล้ว
<laughs>
มันเกิน
มันเกิน
สามตัวเน้นตัวได้ครับพ่อ
ให้เน้น693ตัวเน้นเน้น693 ครับ
สองตัวเดียวพ่อ
สองตัวก็ให้เน้น93
93
แต่ว่าอย่าเผลอเลขร่องเด้อโอ้เลขฝันอย่าเผลอเลขฝันเด้อ
ล่องตัวใดครับ
<laughs> เลขฝันเลขฝัน
เด็กฝัน
อย่าลืมอย่าลืม
ครับอย่าลืมแท้ๆเลขฝัน
อย่าลืมเลขฝัน 982
982อย่าลืมแท้ๆเลขฝัน
โอ
บางทีมัน
้
ถ้ามันบ่เข้าลาวมันสิมาไทยมันสิมารัฐบาลก็ได้
เพราะว่าพ่อเพิ่นจับจุดเจ้าของฝันได้เนาะ
อืม
ครับ
อืมฝันยามใดฝันอะไรจับปิงแต่แปดหางกับส้มพรบ่ถือจักเที่ย
ตั้งแต่ว่ามือนี่ติ
เออ
ต้องพ่อเรามีตำราเนาะ
เอาคุณพ่อ
ปล่อยตามตำรา
เพิ่นมีตำราเบิ่ง
โอ้โหสวยจัง
เอามาเนี่ย
เงาสวยว่าซั่น
สวยจังเลย
เอาลงจักหน่อย
ว่าจะให้เม็ดเดียวก็ให้บ่ได้
เขียนมาเนาะพี่น้อง
<laughs> ย่านมันโพ
เอา
เดี๋ยว
วิ่ง9รอง3นะครับ
วิ่งเก้าล่องสามครับเด่นที่สุดกับ93 693 94เขียนลงเลยบ่
ครับ
จ้ามีแล้ว
ครับ
มีอยู่ครับพ่อ
ครบหมดแล้วพ่อ
พ่อขึ้นนิดเดียว
แต่ว่าก็
เอาคืนนิดนึงค่ะ
บ่คิดว่ามันสิมาดอก94คันมันมามันสิมา82ล่ะก่อน
โอเคครับ ครับผม
อืม
8228
เอาพี่น้อง
คันบ่มาตัวนี้
แคปหน้าจอขยายเบิ่งเอาเด้อ
เผลอๆนี่เพราะว่ามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ
เฉพาะรัฐบาลเด้อ
อืม
ครับ
สำหรับรัฐบาลไทย
มันใจร้ายปานใดก็พ่อ
เต็มร้อยครับเต็มร้อย เต็มร้อยคือเก่าเด้อ แล้วยกโป้แล้วก็แถมก้อยไปอีก
พ่น
มือนี่แห้งคักบาดนี่
อืม
ยกโป้แถมก้อยเลย รัฐบาลไทย
มันใจเกินร้อย
ชัดเจนอยู่ดอกเนาะ
ครับ เอาพี่น้อง เป็นแนวทางพ่อขจรนะครับรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ตามนั้นนะครับ
ครับเอาก็ขอบคุณพ่อขจรหลายๆเด้อครับ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางพ่อขจรประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับ มักกะจัดขัดกระพานนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ